เดี๋ยว
ยืนลงมาเนี่ย
เออนะหายละ
อ๋อ
หมดมีงานมีทำได้ก้าเอ
ครับ บลาโหมดนะครับหยอกไปหยอกไปหยอกเงาคอ
ก้อยๆพ่อ
แป๊บคอจะแตก พอแล้ว
แอะ
เน็ตไปเน็ตเงาเน็ตขนาด อืมเด้อ ลงไปอยู่เส้นป่ายนะครับ ทีมงานโบ๊ะบ้าครับนำ นำแสดงโดย
แสดงด้วย
นำทีมนำทีม
ประธาน
แสดงโดยอัน
ประธาน
แสดงที่ไหนนำ
หลิวเตอร์หัวกับอัน
จอนฟ้า
หัวตะหลิว
เจ้าพระครับนะครับเจ้าพระครับ
หลิวต้นหาง
หลิวตะหัวกับหัวตะหลิว
กับมองกับมองป่านครับ
สุดยอดเลยครับ
ก็มองปานมองปาน
นี่ไอ้ตัวแรกนะ
อันนี้ครับมองปาน
มอง
ขอก้นเหลือสักอันอันเกิงนิ้วนะก้านี่
เป็นงานนี่ค่ะ เอาเอา หยอดไปเปล่า
ขอหมดอะ เน็ตแต่เน็ตว่า
เดิน
ท่านประธาน
วันนี้ววันนี้ป้าน้องบ่าวมาออกงานวันแรกครับ
ไม่สั่งไม่สั่งไม่สั่งครับ
ไหน
ไม่สั่งใจดี
ตีใหญ่แหลดมังกรครับ
ไม่สั่ง
พอเตอะพอเตอะปอไปพี่น้อง
ไม่สั่งครับสั่งเอางานครับ
เหลือกึ่งเส้นก็จะจบแล้วครับ
หาเงินหาทอง เพื่อครอบครัวครับ
หมดกับหาเงิน
เมื่อหลายคนนั่นกะ
หมดกับหาเงินหาทองไว้ให้อินน้อง
ให้เธอ ให้เธอ
ฉันไม่หัก เธอเธอฉันไม่หักครับ หมอป้อมได้เข้าห่มเนอะ
หยอกแต่หยอกว่า
ให้เธอ
ไปแค่เป็นเมีย
ใครใคร
คนรวยๆเด้อถ้าคนตู้มากับจนเหมือนกันเนี่ย
เห็นงานเป็นลมเห็นนมเป็นงานพวกเนี้ย
นำทีมด้วย ไอ้เนาะ
ประธานประธานเอส
ผู้พันผู้พันแอด
ประธานเอส ประธานได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ใหญ่ตามมาพอ
ประธานเอส
อืมผู้พันแอด สั่งการแล้ว
ปากบึนแล้วนี่
ปากบืนง่ะพอแล้วปากบืนพอยังปากหมูกัน
ขอทานหนังวันเด้อ
เรียบร้อย
ทัด
เป็น
ยินดีด้วย
นะเบิ้ลจริงยิ่งเหนียว
ดีนะเบิ้ลเข้าในเนาะ
นอนลงๆแล้วมันต้องแน่นอนห่อน
ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อเอง
เดินพอพ่องก้าโอ้ยนั่ง อย่างเดียวอ่ะ
เออไทยปะปันปะปันไว้
มันไปใจร้ายอี
ไทยครับเลยเออยีลง ยูทูบเบอร์นะอุดหนูแต่ว่ากับได้นะ
จะบอกว่าเอาพักไปเกี่ยวไว้ให้หมดแล้วก็ยังหมดนี่เตี้ยนี่กะ
เดี๋ยวฉันจุนจันจอเขาท่าของแกตาย
พอวิธีอ่ะมาถ่ายพอวิธีเนี่ย
วิทัศน์
พวกไหนไปเออ
พูดมันแดน
เออ
ส่องไม่ได้ยัง
เออ
พุดไปวันโป่งหัวซื้อนั่นเต้าไว้ เฮ็ดหน้าโทรศัพท์อ่ะ มักคนสินแต่เว้ยกะ
คนถิ่นนะ
ตรงเนี่ยบึดได้สีเข้าในนั้นบึดนะ โอเคครับ ช่างในช่างที่
ใจดีครับ
มองปานมอง
เล็กน้อยใจ
เขาว่าสัตว์ตา มัน ครับเพราะมีมีอยู่พอเพียงพออยู่ มา
อะไรใส่หมด มันจะเท่า ใจ
นี่ทีมนี่ช่างเกียรติกอการช่าง
ทีมงานโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า
คิดตั้ง